ทำไมเราถึงต้องดูเกี่ยวกับปัสสาวะไตของเรานะคะเป็นจุดเริ่มต้นของระบบทางเดินปัสสาวะแล้วก็เป็นตัวที่ผลิตน้ำปัสสาวะมานั่นเองถ้าเกิดมีสัญญาณออกมาแล้วทางปัสสาวะของเรานั่นหมายถึงว่าไตของเราอาจจะเกิดปัญหาก็ได้ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าปัสสาวะแบบไหนสงสัยโรคไตข้อแรกที่พบบ่อยก็คือปัสสาวะเป็นฟองปัสสาวะเป็นฟองในที่นี้หมายถึงว่าปัสสาวะลงโถแล้วฟองก็ไม่หายไปหรือว่าเราลองปัสสาวะใส่ขวดใสทิ้งไว้ประมาณห้านาทีแล้วดูว่าฟองนั้นหายไปไหมถ้าฟองนั้นยังอยู่ก็แสดงว่ามีความเสี่ยงที่จะมีโปรตีนรั่วหรือว่ามีความเสี่ยงที่จะมีปัญหาโรคไตได้แต่สุดท้ายแล้วเพื่อนๆก็ต้องไปตรวจนะคะเพื่อให้เข้าใจเพื่อให้คุณหมอวินิจฉัยว่าสาเหตุของปัสสาวะเป็นฟองนั้นเกิดจากอะไรสาเหตุอื่นนอกจากโปรตีนรั่วนะคะอาจจะดื่มน้ำน้อยทานโปรตีนมากเกินไปออกกำลังกายหนักเกินไปก็เป็นไปได้ตรวจให้เข้าใจว่าสาเหตุของเรานั้นเกิดจากอะไรข้อที่สองคือปัสสาวะมีสีเข้มคำว่าปัสสาวะมีสีเข้มอาจจะเกิดจากการที่เราอั้นปัสสาวะก็ได้หรือเกิดจากการดื่มน้ำน้อยก็ได้ค่ะหรือว่าเกิดปัญหาโรคไตก็ได้งั้นถ้าเกิดว่าปัสสาวะของเรามีสีที่เปลี่ยนไปลองเช็คนิดนึงว่าเราดื่มน้ำน้อยไปไหมเราอั้นปัสสาวะไหมถ้าเกิดว่าเรามีพฤติกรรมสองอย่างนี้ก็ให้เราแก้ไขก่อนถ้าเราแก้ไขแล้วดื่มน้ำเยอะแล้วนะคะไม่อั้นฉี่ฉี่ของเราก็ยังมีสีเข้มอยู่ปัสสาวะเราก็ยังมีสีเข้มอยู่นี้ก็ให้สันนิษฐานว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นสีปัสสาวะที่ปกติคือเป็นสีเหลืองอ่อนบางท่านบอกว่าให้ใส่มากๆเลยจะดีไม่ใช่ค่ะใส่มากๆนะก็เสี่ยงที่จะมีเกลือแร่ต่ำได้เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นไม่น้อยเกินไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไปให้พอดีนะคะก็ถ้าใครที่ปัสสาวะมีสีเข้มก็ให้สันนิษฐานว่ามีความผิดปกติแล้วไปตรวจกันข้อที่สามคือปัสสาวะมีกลิ่นฉุนหรือว่ากลิ่นแอมโมเนียบางท่านปัสสาวะมีกลิ่นฉุนจากการที่อั้นฉี่นานๆอั้นปัสสาวะนานๆแบบนี้ก็เป็นไปได้แต่บางท่านปัสสาวะทุกครั้งทุกครั้งก็มีกลิ่นฉุนแบบนี้ก็อันตรายส่วนใหญ่ที่เจอก็คือจะเป็นไตระยะสี่ระยะห้าที่มีกลิ่นฉุนมากๆกลิ่นแอมโมเนียเพราะว่าของเสียเกินข้อที่สี่คือความถี่เปลี่ยนไปหรือว่าปัสสาวะบ่อยปัสสาวะบ่อยในที่นี้กลางวันถ้ามากกว่าสิบครั้งก็ถือว่าผิดปกติในกรณีถ้าดื่มน้ำเยอะแล้วนะคะดื่มน้ำประมาณสองลิตรต่อวันแล้วกลางวันปัสสาวะมากกว่าสิบครั้งอันนี้ผิดปกติกลางคืนคนเราปกติต้องไม่ตื่นขึ้นมาปัสสาวะถ้าดื่มน้ำก่อนนอนอาจจะตื่นได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งแต่ถ้าสามครั้งขึ้นไปคือผิดปกติท่านไหนที่ตื่นขึ้นมาปัสสาวะบ่อยๆก็ให้สันนิษฐานว่าน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับไตของเราแล้วแต่ผู้ชายนะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากโตก็ได้ต้องไปตรวจคัดกรองนะคะข้อที่ห้าคือปัสสาวะมีปริมาณน้อยซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็คือน้อยกว่าสี่ร้อยซีซีปัสสาวะน้อยกว่าสี่ร้อยซีซีส่วนใหญ่ก็จะเจอในไตระยะห้าท้ายๆคือไตไม่สามารถที่จะขับปัสสาวะออกมาได้แล้วปัสสาวะก็เลยน้อยมากๆอันนี้ก็ให้สันนิษฐานว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับไตหรือบางท่านอาจจะเป็นไตวายเฉียบพลันก็เป็นไปได้ค่ะลองสังเกตดูว่าลักษณะปัสสาวะมีกลุ่มเหล่านี้หรือไม่นะคะปัสสาวะเป็นฟองไหมปัสสาวะสีเข้มไหมปัสสาวะมีกลิ่นฉุนหรือเปล่าปัสสาวะบ่อยไหมนะคะหรือว่ามีปริมาณน้อยไหมหรือบางท่านนะคะ อาจจะมีปัสสาวะแสบขัดเกิดขึ้นได้ ปัสสาวะแสบขัด ปัสสาวะออกน้อย หรือว่ากระปิดกระปอยตรงนี้ อาจจะมีปัญหาเรื่องทางเดินปัสสาวะอักเสบได้ค่ะ และทางเดินปัสสาวะอักเสบนานๆ หรือว่าบ่อยๆ ก็จะทำให้มีปัญหาเรื่องไตได้ ท่านไหนที่มีพฤติกรรมเหล่านี้ มีอาการเหล่านี้อย่าลืมไปพบคุณหมอนะคะ แล้วก็อย่าให้เกิดบ่อยๆนะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมรักษาให้หาย หาสาเหตุให้เจอนะคะ แล้วก็แก้ไข ถ้าเกิดว่าพฤติกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นต่อเนื่อง จะมีปัญหาเรื่องไต หรือว่าไตเสื่อมไตวายเรื้อรังได้ ใครได้ไปตรวจแล้วก็ส่งผลให้ดาช่วยดูได้